อันนี้เป็นดอกพริกนะคะ ทุกคนนี่จ้ะ พริกขี้หนูนะจ๊ะดอกจะเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคนนะคะ ดอกพริกนะจ๊ะ ต่อไปดอกอะไรเนาะไปดูต่อค่ะทุกคน อันนี้ดอกลูกมะอึกนะคะ เป็นสีขาวนะคะ เกสรข้างในเป็นสีเหลืองนะคะ ดอกลูกมะอึกนะคะ นะคะ อ่ามาดูกันต่อนะจ๊ะ ว่าจะเป็นดอกอะไรนะคะ นี่ค่ะ ดอกมะเขือพวงค่ะ คล้ายๆกับมะอึกเลยเนาะแต่มะเขือพวงนี่กลีบจะ เรียวกว่านะคะ นี่มะเขือพวงก็เป็นลูกแล้วนะคะ เนาะ มาดูกันต่อนะ จะมีอีกไหมนะคะ เนาะ นะก็นี่แหละจ้ะทุกคนนะ ก็ดอกผักเช้าๆเนี่ยถ้าเรามาดูอ่ะจะเห็นดอกเขาสีสวยเนาะ เราก็เลยแบบโอ้แบบชื่นใจเนาะ อันนี้มะเขือพวงก็เป็นเยอะแล้วนะคะ ดอกสวยนะเนี่ยนะจ๊ะ อ่าเราจะมาดูดอกของผักกันนะคะ ว่ามีสีอะไรบ้างนะจ๊ะ อันนี้มะระหอมนะจ๊ะดอกเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน นี่ค่ะมะระหอมนะคะ นี่ดอกตุมๆนะจ๊ะ เนาะนี่ค่ะเดี๋ยวมาดูต่อไปนะคะจะเป็นดอกอะไรนะคะ ดอกมะระหอมนะคะ นี่สี อ่าดอกมะระหอมจะออกสีเหลืองเนาะแล้วก็เป็นตุมๆนะคะ นะจ๊ะ อันนี้ก็ ดอกถั่วฝักยาวนะคะ เป็นสีม่วงนะคะ นะจ๊ะถั่วฝักยาวนะจ๊ะเป็นสีม่วงนะคะ อันนี้ก็เป็นดอกบวบนะจ๊ะทุกคนดอกบวบนะคะ มีลูกด้วยนี่ อันนี้กำลังจะเอ่อดอกกำลังจะหลุดนะคะ นี่ดอกบวบนะจ๊ะ นะคะ อันนี้ก็เป็น ดอกมะระขี้นกนะคะ ทุกคน นะคะ แต่ดอกเล็กกว่านะจ๊ะ ดอกเล็กกว่านะคะ ดอกเล็กกว่ามะระหอมนะจ๊ะใบก็เล็กกว่านะจ๊ะ มาดูต่อไปว่าจะเป็นดอกอะไรต่อ นี่จ้ะนี่คือดอกฟักทองนะคะ นี่ค่ะ ดอกฟักทองอันนี้มีลูกแล้วนะคะ นี่จ้ะ ดอกฟักทองนะคะ เป็นสีเหลืองนะคะ ทุกคน นะ เนาะดอกฟักทองเป็นสีเหลืองจ้านี่นะคะ ดอกใหญ่มาก ดอกฟักทองใหญ่มากสวยมากค่ะ น่ากินมากเลยนะคะ ดอกฟักทองนะจ๊ะ นี่ค่ะ ดอกฟักทองนะ คือดอกใหญ่มาก ทุกคนน่ากินมากๆอ้วนด้วยนี่เป็นลูกแล้วนะคะนู่น นู่นก็ดอกหลุดแล้วนะคะนี่ค่ะก็ต้องเป็นดอกก่อนนะคะ ผักนี่ต้องเป็นดอกก่อน แล้วพอดอกหลุดก็จะได้ ได้อ่าได้ผลมากินนะจ๊ะ